จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ครูนันมาแล้วจ้าครูนันมาแล้วครูนันมาทำอะไรให้กินวันนี้นึ่งไก่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นึ่งไก่ครูเอา อะไรต่างๆ เครื่องปรุงอะไรยัดเข้าไปในตัวไก่แล้วนะคะ ซื้อช่วยชาวบ้านมาค่ะร้อยห้าสิบเองค่ะเพื่อนๆตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆค่ะช่วยชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านเขาก็ลำบากนะคนไทยแท้ๆเนี่ย น่ารักค่ะ ลดได้เขาลดเลยค่ะเขาไม่เขาไม่อยากรวยหรอกค่ะเขาพออยู่ได้ก็ดีแล้วค่ะ ช่วยช่วยชาวบ้านซื้อมานะคะ เขาฆ่ามาจากบ้านเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ สัตว์ใหญ่อย่างเราก็ต้องกินสัตว์เล็กนะคะนึ่งไก่ละค่ะ แล้วคุณครูก็จะมีน้ำจิ้มนะคะทำน้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มเนี่ยค่ะ คุณครูตำเนี่ยค่ะครูโชว์กันได้เห็นน้ำจิ้มครูเนี่ย เห็นปะคะเนี่ย น้ำจิ้มใส่กระเทียมหลายๆนะคะเด้อใส่กระเทียมหลายๆมันสิแซ่บค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้มครูก็จะไปกินกับผักต่างๆนะคะ จิ้มไก่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ใบตะไคร้ครูเอาปูพื้นแล้วค่ะ แล้วก็เอามานึ่งกบบนนี้ด้วยค่ะ ใบตะไคร้นี่หอมเลยค่ะพอเปิดฝาซึ้งออกมาหอมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะนี่ นึ่งไก่ครูนันข้างในยัดเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหยังสิมาเว้าเรื่องคนจีนเนาะคนจีนเนี่ยเขา หัวเร็วนะ เขาเอาอันทรัมป์มาปั้นเป็นรูปขงจื้อ ล้อหล่อแกก็หล่อเนาะเป็นฝรั่งนะตอนเป็นหนุ่มนะตอนเป็นหนุ่มเขาเอารูปคล้ายๆว่ายังไม่แก่มากนะ มาปั้นนะคะ ความความกว้างอ่ะสิบหกเซนนะเพื่อนๆขายได้ตั้งห้าพัน เพื่อนๆขายเห็นไหมคิดก่อนทำก่อนรวยค่ะ เป็นรูปปั้นสีขาวขงจื้อนะคะ ของทรัมป์ ประธานาธิบดีของอเมริกานะเพื่อนๆข่าวช่องสิบหกเด้อ หลังประมาณยี่สิบจุดสองศูนย์นนี่แหละคุณครูดูประมาณปลายเดือน ปลายเดือนพฤษภา ปลายเดือนมีนานะคะปลายเดือนมีนาคุณดูนะคะ ประมาณยี่สิบเก้าสามสิบมีนาหกสี่นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เวลายี่สิบจุดสองศูนย์นช่องสิบหกเขาเขาลงข่าวนะคะทรัมป์นะคะ คนจีนเนี่ยเขาเอามาปั้นเป็นรูปเขาหล่ออยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะทรัมป์นี่แกเป็นอเมริกาพันเปอร์เซ็นต์นะเขาแกไม่มีเชื้อสายเอเชียหรืออะไรเลยนะคะเพื่อนๆแกก็รักประเทศแกนะคะเดี๋ยวนี้คนอเมริกาพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขากำลังไล่ตีคนจีนคนเอเชียนะคะ คนแก่คนใครกลางคนที่ยืนเปลี่ยวๆอยู่คนเดียวเขาเขากระทืบกระทืบกระทืบเลยเพื่อนๆนะน่าสงสารค่ะ เพราะเขาคิดว่าคนจีนคนเอเชียเนี่ยคนจีนเนี่ยมาแพร่ไวรัสให้เขาทำให้ชีวิตเขาลำบากนะคะ เห็นไหมคะถ้าดูแลประชาชนไม่ดีคนจีนเนี่ยจนนะคะ ไม่จนไม่ไปกินค้างคาวหรอกค่ะคนนี้ออกมาอยู่นอกนอกประเทศเขาก็ขยันทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ เขาขยันเขาซื้อมาห้าบาทเขาขายสามสิบบาทเลยค่ะ <laughs> แต่ก็ช่วยไม่ได้นะคะ เราไปซื้อเขาเองค่ะ เพื่อนๆค่ะเขาปั้น ถ้าถ้าตัวใหญ่คนนั้นประมาณเก้าพันค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเก้าพันนะคะ ถ้าสิบหกสิบหกเซนน่ะสี่พันเพื่อนๆเห็นไหม เขาคิดก่อนทำก่อนเขาก็เลยขายคนสั่งโอ้ทั่วโลกเลยค่ะ ไม่รู้เขาคงจดลิขสิทธิ์ครูว่านะคะ มีคนถามว่าทำไมไม่ปั๊ม ไม่ไม่ ไม่ปั้นคนอื่นเขาบอกเขาไม่เขาไม่ปั้นเขาปั้นทรัมป์ ทรัมป์นี่แกเป็นคนรวยด้วยค่ะเด้อเป็นคนอเมริกาที่รวยนะคะเขามี ห้างสรรพสินค้าเยอะในอเมริกานะคะ เป็นห้างของทรัมป์นะคะเพื่อนๆค่ะ เอานะคะคุณครูก็จะวันนี้กินนึ่งไก่ค่ะ ปกด้วย ใบตะไคร้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่โอเคนะคะ คิดก่อนทำก่อนรวยนะคะ อย่าไปเลียนแบบใครนะคะ เราต้องมีไอเดียเป็นของตัวของตัวเองนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บมากินน้ำกันได้รักนะจุ๊บจุ๊บ